สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มในภาคเช้า พระครูภาวนาสุทธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจอร์เจียท่านประธานสงฆ์ นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรสาธิต กัลยาณมิตรสุขภา กัลยาณมิตรมาริสา กัลยาณมิตรเจ และเด็กหญิงลีน่าสมทรัพย์ ส่วนกัลยาณมิตรแพงอินทรักษา เป็นประธานในพิธีนำกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีถวายคิลานเภสัช พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนคณะประธานก็ได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่ประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม และในโอกาสนี้ทุกท่านยังได้รับฟัง รับฟังธรรมะนะคะ จากพระครูบาดีกาณรงค์ คุเนสโกค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไปค่ะ ค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับคณะสงฆ์และคณะกัลยาณมิตรที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ สาธุค่ะ